นี่มีเซลมันยุกมันยะนำ
สบายดีมื้อนี้ครอบครัวโอ้โหเฮาก็ไปเที่ยวท่าลาดทุกคนเบิ่งแม่ผู้สาวแด่สาวน้อยทางล่างแด่
ลูกแน่
พร้อมด้วยครอบครัว
พร้อมด้วยครอบครัวโอ้โหเด้อ
ของแท้
เนี่ยก็เดินทางไปท่าลาดเที่ยวท่าลาดทุกคนไปเที่ยวนำกัน
นี่ทางนี้ยังตก
ท่าลาดแขวงเวียงจันทน์เด้อ
เออ
จะมีเขื่อนมีอย่างต่างๆอะไรเนาะไปเฮากับเลาะไป
ให้เบิ่งบ้านเขาเจ้าเมืองนี่แม่เบิ่งบ้านเขาเจ้า
ไปบอกรถเมล์เขียว
โอ้รถเมล์เที่ยวตลาดเช้าน่ะเนาะท่าลาดตลาดเช้าเด้
แม่
เศร้าวะ
มื้อเลย
พอแล้วรถติดไลน์อะไรจังขี่นะ
ว่างๆขี่รถเมล์มาก็ได้เด้ บรรยากาศแถวบ้านอันเด้ออันนี้บ้านอันเด้อวะ
อันนี้บ้านอะไรก็บ่รู้แล้วจักบ่ได้อยู่บ้านโดนแล้ว
ไปกับผู้สาวอัน
ปกติอยู่บ้านก็ยังบ่ฮู้แล้วบ้านหยังเป็นบ้านหยัง
ไปกับผู้สาวไส้นี่นะสาวไส้นี่ต้องอธิบายให้ฟังเนาะ
โอ้เฮาก็บ่ฮู้เลยว่าสิ
เนาะบัว
เฮาอยู่บ้านนี่ซื่อๆก็เฮาบ่ฮู้ก็ฮู้แต่ฮาลาด
พูดแต่ท่าลาดเนาะเพราะว่าจุดที่ไฮไลท์ท่าลาดมันหรอเขตนี้โอ้เขตนี้ก็พัฒนาแล้วเนาะ
เออ
เมืองก็เมืองเวียงคำนี่วะ
ตลาดจะก็เมืองเวียงคำแต่บอกตลาด
โอเขตนี้น่าจะเมืองเวียงคำอยู่ฮาลาดแม่นเมือง
บ้านโพนมีเหนือนี่
บ้านฝนแม้จะขึ้นกับเมืองเวียงคำโอ้เขตนี้ยังเจริญกว่าแถวตัวเมืองชนขั้วแถวนั้นนี่
เออ
แท้ๆเลยได้แถวนี้งามกว่าแล้วก็มีห้องลาห้องการอย่างต่างๆเขตนี้โอ้ตอนนี้เหือนงามไรเนาะศูนย์บริการ
บ่ค่อยมีคนอยู่
เมืองเวียงคำแม้นแหละเมืองยังขึ้นกับเมืองเวียงคำ
แถวนี้ยังขึ้นเมืองอันฮาลาดนี่ขึ้นอย่างว่าทุรคมว่ะบ่แม่นเมืองหยัง อันนี้โพนซอง
ผล ซ่องบ้านผลซ่อง
ซองบุญซอง
โรงเรียนเด้อนี่
เฮียนมสพนมี
มสพลมี แขวงเวียงจันทน์ผู้สาวแขวงเวียงจันทน์สาวคำไส้ก็เป็นสาวแขวงเวียงจันทน์
สิเนาะ
มาหาแม่บ่
แม่นบ่
แม่นแล้วไปหาแม่อยู่บ่
แต่ตอนนี้ไปเป็นสาวนครหลวงแล้วบ่
มันนอนต่อสัก
ขึ้นบัญชีนครหลวง
เออบ่ไปก็บ่ไปซะนะแท้
สิเอาหัวให้เลย
อยู่นี่เนาะบ่เว้าว่าแม่
หัวไหม
เว้านำแล้วบัดนี้
ของการปกครอง
เอาหัว
บ้านโพนซ่อง
ไหม
โดยเอาผัวใหม่ก็เอาผัวใหม่
เอาทำไมอ่ะ
สักผัดของแห้ง
หัวไหม
โอ้เขตนี้เจริญเนาะเขตนี้เนาะ
เจริญแถวนี้นะ
เจริญแท้ใด
โพนหมีโพนโฮงท่าลาดชื่อเสียงเลือนนะสาวเมืองโพนโฮง
สร้างเมืองโพนโฮงเนาะเขตนี้โพนโฮงหมด ราคา12โพนโฮงแขวงเวียงจันทน์
ยังตะปูนอีกละ
เขาซาเขาลือแต่สาวเวียงจันทน์ผู้สาวงาม
งัว ให้งัว
เห็นงัวเหรอ
<laughs>
งัวตัวใหญ่บ่
ไง ไง ไง
มื้อแลงเลขสิออกหยัง
งัว เด็กงัว
เลขออกหยัง
ซึ่งมันจังมานบ่เข้ามาเด็กหวย
งัว งัว งัว
บอกไอ้ซับเลขสิออกหยังมื้อแลง เอ้ย
โอ้บ้านท่าลาดได้นี่
เดี๋ยวจะพาไปบุขี่
บ้านท่าลาด
มูนน่ะ
โอ้มีวัดได้ทางนั้นเนาะ
มีปั๊มน้ำมันบ่เดี๋ยวนี้ มีก็นั่งดื่มมันหั่นแหละล่ะ
มีปั๊ม มีปั๊ม
บ้านท่าลาดสาวงามได้บ้านท่าลาด มาตามมาฮอดเด้อท่าลาด
ก็ลืมบอกว่าเสียงคืนนั้น
โอ้มีวัดได้เด้อย่าไปทางนู้นแหละไปสุดมันก่อน
ไปเฮือนเจ๊ห้องก็ได้
แม่นแล้ว โอเคนิวเหยาภาพว่าเจริญแล้วก็อยู่คือว่ามีซีซั่นเพราะบ้านเขานี่จะอยู่สูงนะเนาะเราเบิ่งสภาพ
เจ๊หงถึกประหารแล้ว
ลมพัด
สถานีไฟฟ้าท่าลาด
ดู
นี่ฮอด
ดม ไผสิดมร้อนบ่
สาวท่าลาดสาวงาม เที่ยวท่าลาดแขวงเวียงจันทน์ โอ้มีวัดไล่เนาะ
มันจนไพ่ลีเนาะ
ผจญภัยแบบสุดชีวิต
โอ้งามเนี่ยบรรยากาศวิว
คน
ผู้สาวท่าลาดเดี๋ยวเป็นเวียเกาหลีหมดแล้วบ่
โลมา
หวดแล้วก็สู่ตลาดโตนะแม่
ฮอดแล้ววะ อ่านซื้อป้ายไป
ซอกปั๊มน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันทางหน้า
ใจเย็นๆโอ้พัฒนาเนาะแถวนี้อ่ะที่จริงนี่ตัวเมืองเยอะเด้อมันจะเฮ็ดแบบนี้เด้อ
บ่ ดั้งเดิม ดั้งเดิมเขาเป็นซี่เลยนะ ขอเข้าห้องน้ำเขา
อยากไปกระอุดไป
ปั๊มลุมอยู่ปั๊ม
ทางเข้าบ้านโพนม่วง เฟื่อเหือ เอาอ้อมทางนี้ดอกมั้งเนาะ
มีรถไถ มีรถ
เฮือนพักจันดีโอ้มีเฮือนพักได้นี่
ไถ
ห้านนางลำพร
มีรถไถ
โอเคนี่เป็นเขตที่จุดชุมชนเนาะโอ้พัฒนาจัง
เบิ่งห้องน้ำแถวนี้
น่าจะเป็นตัวเมือง
เดี๋ยวนั้นบ่มีห้องน้ำว่าไปอยู่
แม่นบ่
แม่นมันมีอัน
ห้องน้ำแม่นแล้วเบาเสียงเขานั่นไป เขาห้องน้ำตลาด
เจ้า โอ้ยสาวคำไส้พาเที่ยวอัน ท่าลาดแขวงเวียงจันทน์ว่ะโอ้ผู้งามเด้อสาวคำไส้นี่ เห็นบ่ สาวคำไส้นี่ผู้งามเนาะส่วนบ่าวเสียงมาเลาะมาเที่ยว
ไป ไปซื้อ
มีแฟนเก่าแถวนี้บ่
มีระบอกเขาด้วย
<laughs> สาวคำไส้มีแฟนเก่าแถวนี้บ่แบบบ่ยอกน้องเนาะ แถวนี้เป็นตลาดแม่นบ่ตลาดเยอะสุดว่าแถวนี้เนาะ
แม่
บรรยากาศงามเลยเนาะ
มันอยู่แถวไหนก่อนมันเนาะ
อยู่ในตลาดแล้วยังอีกประมาณจักลักน้องจังฮอดอันเขื่อนนะ
เพื่อนไผ
เขื่อนท่าลาดนะเขื่อนน้ำงึม
อ๋อบ่ไกลดอกประมาณ10ปลายนาที
อ๋อ อ๋อบึดเดียวเนาะ
ถามเพิ่นมันก็จะไป
โอ้บรรยากาศคักเนาะตลาด เอิ้นตลาดเดอกี้นี่นะ
ตลาดตลาด
โอ้ ตลาดท่าลาดว่ะแม่โอ้อาหารการกินแบบบ้านๆเลยเนาะ
เออไม่แต่อาหารบ้านนอกนี่เห็น
แหน่หน่อไม้ โอ้อันกินแบบบ้านๆไล่แท้ว่ะ
นี่แมงแคงงาม
แมงแคงโลเท่าเลยแม่แมงแคง
แพงโล700,000
ปอ
ผักซุปไข่จังได๋ซุปโล25
โอ้มีแต่แม่ค้ามาขายไล่เลยอาหารการกินแบบบ้านๆเนาะ
อันนี้โคตรมากเลยเมื่อวานนี้เราบริการไปทำ
แพงว่าโล
อ๋อ
เราบริการ
ขายผักซุปขนาด
ปลา โลหนึ่ง700,000ว่ะ ปลาทุกคน โลหนึ่ง700,000เด้อ แมงแคง
บ่ เอาอีตาย
อาหารบ้านๆมีหลายเด้อ โอ้หน่อไม้คือสิแซ่บเนาะแม่เนาะ
นี่ยิงเจ๊คนได้บ่ได้ยิง
ยามแลงนี่เขาเจ้ามาขายหลายเด้ออาหารการกินเนาะ ตลาดท่าลาด
ยังถือแนวกินอยู่
โอ้มีตัวต้อได้นี่ตัวต้อนี่ขายโลพันเด้อตัวต้อนี่แม่ค่ะ
ขีดหนึ่งสหา
ขีดหนึ่ง25,000เนาะโล250,000เนาะ
ตัดอยู่บ่
เจ้าไปเอาเองว่ะ
บ่
อ๋อ <laughs> คือว่าเจ้าเอาเองซั่นดอก <laughs> คือว่าเก่งกว่านั้นว่าซั่น
ເອົາເອງໄດ້ ບໍ່ເອົາຜົວເດ້.
<laughs> ເພິ່ນວ່າ ແມ່ຄ້າເພິ່ນວ່າໄປເອົາເອງໄດ້ ບໍ່ເອົາຜົວອີກແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ປາ ຈີຫໍ ຈີຫໍເອເນາະແມ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ລ້ຽງບໍ່? ໄປຫາຕາມທຳມະຊາດ.
ໄປຫາທຳມະຊາດ ຊື້ຢູ່ບ້ານ.
ອໍ ຕາມທຳມະຊາດເນາະ. ມີປູມີປາ ຢູ່ໃກ້ນ້ຳເດີ ມີປາຫຼາຍເດີເຂດນີ້. ແມງແຄງ ແມງແຄງ. ໂອ້ ຊື້ເຂົ້າຕົ້ມນີ້ບໍ່ ຫາກໍ
ໃຫຍ່ນັ້ນນະ
ບັນຍາກາດຍາມແລງ ຂາຍອາຫານການກິນ ມີແຕ່ຂອງແຊບໆ ໄກ່. ຂາຍກະປູ ປ້າ ເຄື່ອງຊ້ອນແນ່ນີ້. ໂອ້ ຄັກແທ້ເຄື່ອງຊ້ອນ.
ຂີດໜຶ່ງ.
ໄປຫາເອງບໍ່ນີ້?
ແມ່ນແຫຼະ ຫາເອງ.
ຈ່າຍກັນໃນຂີດໜຶ່ງກໍຕີຫົວ.
ໂດຍ ຊິຈ່າຍໄດ້ ຂາຍສ່ວນດຽວພຸ້ນນະ.
ໂອ້ ຂີດດຽວໜຶ່ງກໍໄດ້.
ຂີດດຽວມັນກໍໝົດ ໃນໂຕນີ້
ຂີດກໍໄດ້ ເອົາຂີດກໍໄດ້ ເອົາ.
ໂອ້ ບັນຍາກາດຍາມແລງ
ມີຮອດງົວເຜົາ.
ຄັກເລີຍເນາະ.
ອີໜຽວ ອີໜຽວ ອີຫົວ ເອີ ອີໜຽວ
ຕົວໜຽວ ອັນນີ້ນະ ໜຽວນີ້ເຂົາ
ໝູໜຽວ ໝູຫົວເຂົ້ານັ້ນລະ.
ກອງເນາະ
<laughs>
ເລື່ອງມີຕູ້ນະວ່ານີ້ໄດ້ເຂົ້າກອງແລ້ວບັດ
ໄດ້ເຂົ້າກອງນຳລູກເນາະ.
ເອີ
ຄັກແທ້ເນາະ ອາຫານບ້ານເຮົາ ປາກົດ ປາກົດຈາກນ້ຳງື່ມເນາະ.
ແມ່ນ ປີ້ງ ອັນນັ້ນພໍໄດ້ດອກ ອັນນີ້ມີນ້ຳແຫ້ງ
ມີແຕ່ແນວແຊບເລີຍທຸກຄົນ.
ໃສ່ຂະໜົມ ໃສ່ແມ່ ບັດນີ້ໃສ່
ຍາມແລງນີ້ຄົນກຽມຈະມາເນາະແມ່ເນາະ ຄົນກຽມຈະມາເລາະເນາະ. ຄົນຫຼາຍບໍ່? ປົກກະຕິຄົນຫຼາຍບໍ່?
ມາບໍ່ໄດ້ລູກ ບາງມື້ກໍຫຼາຍ ບາງມື້ກໍບໍ່ປານໃດ.
ໂດຍ ອໍ
ແມ່ໄດ້ຫຍັງບໍ່ລູກ? ເອົາຫຍັງຊະແມ່? ໜ້າປາເດີ.
ຈະຊື້ອັນເດີ
ຊື້ເປັບຊີ
ເປັບຊີປະ? ອໍ ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດໃນຕະຫຼາດແລ້ວ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກຽມກັບແລ້ວເດີທຸກຄົນ.